ต้องจีบเพื่อนเธอด้วยนะแดนครูใหญ่ไม่อนุมัตินะคะ จะจีบคนเดียวไม่ได้
นี่เลยค่ะ
โอ๊ย
มาแล้วค่ะ
เสริมเลยค่ะ
เพลงไหนที่มอบให้บูมค่ะ
ให้เก้าอี้นั่งเลยด้วยค่ะ
เอาเพลงอะไรดี
มันจะดีหรอ
ใช่ค่ะ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
โอ้โห
เอาเพลงอะไรดีอันนั้นเธอนั่ง
ขอโทษนะ
เธอนั่งเธอนั่ง
จะ
เด็กหญิงแพตตี้นั่งข้างหลังเลยค่ะ
พี่แฮตตี้ได้แล้วล่ะอาจารย์จัดแจงสิคะ
ได้ค่ะ
นี่ไงนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
อาจารย์
นี่คือคิดอยู่นะเนี่ย
เพลงไหนเหมาะกับบูม
ฉันไม่มีวันได้เธอคืนมา ฉันขอเวลา
มันตายแล้วเหรอพี่
ฉันไม่มีวันได้เธอคืนมา เหมือนเผาแล้วไปเก็บกระดูกอ่ะ ฉันไม่มีวันได้เธอคืนมาเหมือนเผาหนูแล้วแล้วไปเก็บกระดูกหนูอ่ะ
อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว
เพราะอยู่ไม่ได้
พี่แดนทำฝืนอะ
พี่แดน ทำไมไม่เหมือนเพลงเมื่อกี้อะ
พยายามทำอารมณ์เลย
มา
ร้องสดดีกว่าร้องสด
เอาละ
ร้องสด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 
เฮ้ย เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
เพลงเมื่อกี้เลย
เพลงเมื่อกี้
ขอร้องคืออยากจะอยู่กับบูมนานๆขอร้องว่าอย่าทิ้งพี่ไปได้ไหม
โอ้โห
โอ้ย
อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว โลกคงแตกสลายนาทีที่ไม่เหลือเธอ เหงื่อชุ่มเลยนะคนที่รักที่สุด คนที่รักเสมอ
ที่ยังไม่ไหวเลยอ่ะ อุ้ย
ได้100,000 บาทนะคะ
อีก 100,000
นี่ 100,000 บาทเขาดาวค่ะ
อีก100,000จะ7 ล้านแล้วอีก100,000จะ7 ล้านบูมเหมาไหมค่าตัวตั้งเยอะตั้งแยะนี่อุตส่าห์ใกล้ชิดขนาดนี้
ผมอยากร้องทิ้งสภาวะทิ้งตัวให้จริงๆนะ
แกกดเลย 100,000 แกกดเอ้ย
ต้องเอาเขาจะมาทิ้งตัว
แต่ว่าท่อนทิ้งตัวก็คือทิ้งตัวตรงนี้
แล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อยู่ในสภาวะ ทิ้งตัวท้ายเพลงท้ายฮุกท้ายฮุก
โอ้ย
ท้
เอา
ใจกับใครสักคนหนึ่งคงจะมีอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัวอย่างคนสุดท้ายไม่มามวยมอย
ค่อยๆนะค่อยๆ
ดึงเธอเข้ามาก่อนทิ้งตัวลงที่ตายและยังไม่จบฝากหัวใจของฉันไว้ ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอตลอดไป
โอ้ยฟินแล้วฟินแล้ว
เป็นแบบนี้
ฟินแล้วฟินแล้ว
โอเคเหลืออีก70,000 บาท
อีเจนมาค่ะ
อีก 70,000 กว่าเร็วๆทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากครับ
เขาได้เจ็ดล้านไปด้วยกันค่ะ
เอาแหละ บูมมีอะไรอยากบอกเขาว่าถ้า 7 ล้านเดี๋ยวเธอจะได้หอมแก้มเลยนะ
บูมเหมาเลยบูมอ่ะ
พี่แดนจะหอมหนู
เอาเร็วๆเธออยากบอกเลยคนดู
อ๋อ
โหนี่เขาแบบว่า
ไลฟ์เนี้ย
บูมไม่เคยขออะไรทุกคนเลยนะคะ
เขารักบูมมากเลยนะบูม
มึงขอทุกวัน
แพตตี้มาได้หรอ
เขารักบูมมากเลยนะเนี่ย
ขอตั้งแต่พี่โดมแล้วพี่มาริโอมึงก็ขอ
ทุกคนที่ดูอยู่บูมไม่เคยขออะไรเลย
มึงขอตลอด
รอบนี้บูมขอเถอะ
อีกนิดเดียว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 
โอ้
ให้พี่แดนเป็นคนขอดีกว่า
ไอพี่แดนเป็นคนขอ
พี่แดนอยากบอกอะไร
กดตะกร้านะคะ
ให้ผมขอเพื่อผมจะได้
ขอกดตะกร้าหอมแก้ม
หอมแก้ม
หอมแก้ม
บูม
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 ย้อนแย้งนิดนึงแต่ว่าขอเถอะครับผม ถือว่าเป็นสร้างประวัติศาสตร์จารึกด้วยกันในไลฟ์นี้ กดกันใหญ่เลยนะฮะ
ใช
ช่วย่กันกดกันใหญ่เลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้า 7 ล้านเริ่มต้นหอมแก้มบูมเอาด้วยไหม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรหอมมือหอมมือ
ไม่ต่อให้อยากก็ทำไม่ได้อยู่ดี
นิดนึงนิดนึงจับ
ไอ้นายขอจับมือ
มือจับมืออ่ะแล้วก็ปิดท้ายหอมแพตตี้
จับมือโอเคโอเค โอเค
โอ
แต่ใครกดแล้วอย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะ
้
ดีมาก
อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ
อุ้ยอีกนิดเดียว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 ทุกคนเร็วบูมเขาต้องการเร็วทำเพื่อบูมเลย
ทุกคนทำเพื่อบูมค่ะโครงการบูมชนะ โครงการบูมคนละครึ่งกับแพตตี้ค่ะคนละครึ่ง
อ๋อคนละครึ่งกับพี่แพ้
คนละครึ่งกับพี่แพตตี้
คนละครึ่งคนละครึ่ง
อ๋อ
อะไรคนละครึ่ง
โอเค
คนละครึ่ง
หน้าเด็กกันมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากกินลองดูนะอันนี้โค้งสุดท้ายละ
ใช่
ใช
7 ล้านแล้วนะ
่
ใครอยากหน้าเด็กจัดได้เลยนะคะ
ใช
อันนี้นะคะ
่ผิวแห้งเนาะ
ช่วยเรื่องผิวเลยนะคะใครอยากมีผิวสวยใสเนี่ยก็คือต้องจิววิงเลยค่ะจริงๆช่วยได้แบบทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะ
อืม CDY
ผิวโทรมไม่ชุ่มชื้นนะคะหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยเนี่ยก็ช่วยเลยนะคะ
เป็นชนะตุแบบบูมกินได้ไหม
ได้กินได้
ได้ค่ะ
กินได้
จริงๆทานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะจริงๆผู้ชายก็ดีนะคนที่แบบไม่ค่อยได้ดูแล
อืม
เฮ้ยอีก 8,000
ตัวเองเงี้ยก็คือ
โอ้โหได้แน่
อีก 8,000เอาแล้วเอา
ได้แน่แน่
บูมเตรียมตัว
ได้แน่
เตรียมตัวเลยบูม
ได้เลย
อ่ะอีก
บุมเช็ดแก้มรอเลย
ๆกดเลยค่ะกดเลยค่ะโอ๊ย
8,000ทุกคนกดใส่ตะกร้ากดใส่ตะกร้าเลยเพราะว่าตัวเนี้ย ไม่ต้องเพื่อบูมโอ๊ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้มาก่อน
บุม
ใกล้แล้วเอาแล้ว
เขาดาวแล้วเนี่ย
ทุกคนกดใส่ตะกร้าชำระเงินเลย
โอ้
หอมเลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กระป๋องกระป๋อง เปิด
เอาล่ะพี่แดน
มีเพลงบิวไหม
ต้องมีเพลงบิว
แต่
หนูตบไปให้
อ่ะเชิญ
เออ
อ่ะเร็ว
เชิญครับ
เชิญบูมจ้ะเชิญบูม
คนรักบูมเยอะมากเลยนะ จอดจำไว้นะช็อตนี้มันเป็นประวัติศาสตร์นะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะทุกคน
ประวัติศาสตร์เลยนะ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงบูม
เสร็จหรือยังล่ะฮะ
รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงบอกหน่อยเด้รู้สึกยังไง
เมื่อกี้พี่โดมตอนนี้พี่แดง
แต่ว่าวันนั้นน่ะแม่ออยก็หอมแก้มพ่อบีมนะ
โอ้
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่แพทก็ต้องหอมแก้มพี่แดู
ถ กเชิญแพตตี้ค่ะเราจะปิดท้ายให้พี่แดนหอมแก้มแพตตี้เหมือนงานแต่งงานห
น
โอ้โห
อมเลยหอมเลย
นี่บิวสุด
เรียนหรอ
เอาค่ะ
ผัดกันหอมคนละหนึ่ง
คนละหนึ่งผัดกันพี่แดนหอมแพตตี้
นุ่มนวลกว่าบูมแน่นอน
ฉัน นั่งไปทำแผ่นนี้เลยอ่ะ แพตตี้อย่ายอมแพตตี้ต้องหอมพี่แดนแล้วแหละ
น่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเขาไม่แค่หอมนะก็ อยากดูต่อค่ะ ดูได้ที่ไหนคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ดูได้ที่ไหน
ดูได้ที่ไหน
เจนนี่ถามดูได้ที่ไหนอยากดูภาคต่อ
ไว้ไปดูที่บ้าน
ตามไปที่บ้านเลย
วันนี้ขอบคุณพี่แดนกับพี่
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเช็คออเดอร์ให้นะคะ
ได้ครับขอบคุณ
ว่าวันนี้พี่ๆทั้งคู่นะคะ มาแป๊บเดียวขายได้ทั้งหมด1,600,000นะคะ
ว้าว
อย่ายกเลิกนะ
ทุกคนอย่ายกเลิกนะ
อย่ายกเลิกนะ
ขอบคุณนะคะ
ลด1,600,000ประมาณ3